สวัสดีครับ กลับมาพบกับพอดแคสต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง RPSEVEN นะครับ โอ้ พูดอะไรไปโม้ซั่วไปหมดเลย มึนแต่เช้าเลยนะครับ สวัสดีคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เรามาเจอกันในช่อง RP7 Pod RP7 Podcast อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ในคลิปนี้เนี่ยก็จะมาพูดในหัวข้อนะครับ ว่าถ้าเราอยากเริ่มต้นการเป็น youtuber เนี่ยต้องเริ่มต้นจากอะไรบ้างนะครับ ก็ อี พี นี้เนี่ยก็จะมาพูดขั้นตอนละกัน แล้วก็การเตรียมตัวนะครับในการเป็น youtuber เนาะจากประสบการณ์ของผมด้วยนะครับ แล้วก็จากคนที่เขาประสบความสำเร็จในการทำอาชีพ youtuber นะครับ ก็อันนี้เราก็จะมาพูดแบ่งปันกันนะครับ แล้วก็หวังว่าจะเอาเกร็ดเล็กน้อยเนี่ยไปปรับใช้ได้นะครับ ก็เนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยก็จะจะเป็นประสบการณ์ของผมด้วยเป็นหลักนะครับ แล้วก็จะนำประสบการณ์ของอื่นมาผสมผสมด้วยนะครับ ก็ลองเอาไปฟังกันดูนะครับ <coughs> เริ่มแรกเลยนะครับ ก็คือถ้าเราเอ่อเขาเรียกว่าไงเดียถ้าเราอยากจะทำช่อง YouTube เนี่ยสิ่งแรกที่ต้องเริ่มต้นเลยคือว่าเราอ่ะจะทำช่องนี้ให้ใครดู อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ เหมือนเวลาเราอยากจะขายของสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ เราก็ต้องทำการตลาดก่อน ก็คือตรวจเขาไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเป็นการทำวิจัยตลาดว่าตลาดเนี่ยมีความต้องการอะไร อาทิเช่น สมมติว่าเอ่อเรารู้แล้วว่าใน demand ของคนที่ชอบดู YouTube เนี่ยอยากรู้วิธีการทำอาหารนะครับ เราก็ต้องทำช่องเกี่ยวกับทำอาหารไหมเออแต่ทีนี้ถ้าเราไม่รู้ว่าว่า demand ของตลาดที่คนชอบดู YouTube เนี่ยเขาชอบดูอะไรเนี่ยเราลองเอาความถนัดของเราตั้งก่อนไหมอาทิเช่นสมมติผมถนัดตัดต่อวิดีโอนะครับผมก็ผมก็ลองคิดดูว่าความสามารถของผมเนี่ยสามารถแบ่งปันยังไงให้กับคนที่เขาอยากมาเป็นทำเป็นเหมือนผมเนี่ยหรือมี skill ติดตัวเนี่ยแล้วมาดูคลิปนี้แล้วเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของผมเนาะอย่างของผมเองเนี่ยผมก็มองตัวเองก่อนเลยว่าอ่ะผมมีความสามารถในด้านตัดต่อบ้างอยู่เล็กน้อยนะครับก็เคยเรียนเรียนมาแล้วก็เคยแบบดูช่องคนนู้นคนนี้มานะครับแล้วก็เอามารวมกันเป็นตัวผมเนาะผมก็คิดว่าเออจริงๆอ่ะมันก็สามารถที่จะเอาไปส่งต่อได้เนาะโดยที่เป็นแบบตัวตนของตัวเราอะไรแบบนี้นะครับผมก็เลยเริ่มเปิดช่องนี้ขึ้นมานะครับอ่ะอันนี้คือจุดเริ่มต้นเลยนะก็คือถ้าเราเอ่อจะทำช่องเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเราทำช่องให้ใครดูนะครับอ่ากลุ่ม target หลักเป็นใครนะครับเราคิดมโนขึ้นมาเองก่อนก็ได้คาดหวังว่าเออคนนี้น่าจะดูเรานะอย่างสมมติของผมผมถ้าตัดต่อคนที่จะมาดูช่องผมก็คือคนที่อยากทำคลิปเป็นอยากตัดต่อวิดีโอเป็นโดยใช้โปรแกรม Premiere Pro โปรแกรม After Effects โปรแกรม CapCut หรือโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอ่าผมก็มโนขึ้นมาทีนี้เรื่องต่อมานะครับก็คือการเตรียมตัวเพื่อสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะครับก็จริงๆอะครับเรื่องพวกนี้หมดเนี้ยมันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากแต่ผมก็จะพูดเข้าไปก็คือก่อนอื่นเลยเราก็ต้องอ่ะสร้างโลโก้ก่อนไหมแบบออกแบบง่ายๆใช้โปรแกรมเอ่อ Canva ง่ายๆนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยก็คือสีสีเนี่ยจะเป็นตัวแทนของเราเป็น branding ของเราในอนาคตถ้าเราเลือกสีดีคนจดจำสีนี้ได้เขาก็จะจำตัวตนเราได้นะครับแล้วก็ชื่อชื่อช่องนะครับก็จริงๆจะบอกว่าชื่อช่องของผมอะก็ไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกในมุมมองผมนะอ่านยาก <laughs> ในมุมมองผมนะถ้าเอาให้ถูกหลักการตลาดเลยนะครับจริงๆอะชื่อเนี่ยควรที่จะอ่านง่ายๆอ่านแล้วเข้าใจความหมายเลยไม่ต้องแบบว่ามาตีคงตีความแต่ด้วยความที่ช่องของผมเนี่ยมันมาเป็นตัวตนผมไงผมก็ไม่สนใจหรอกผมก็อ่านยากก็ช่างมัน <laughs> ผมก็ใช้ชื่อนี้แหละอะไรนะครับก็จริงๆถ้าถ้าแนะนำอ่ะก็ไม่แนะนำให้ตั้งชื่อคล้ายๆแบบผมนะแบบคล้ายๆให้มันแบบอ่านยากๆอะไรเงี้ยไม่แนะนำเลยก็จริงๆถ้าย้อนกลับไปได้ก็อยากจะทำชื่อให้มันดีกว่านี้นะครับอ่าเรื่องต่อมานะครับเราก็ต้องเริ่มทำเนื้อหาเนาะจริงๆผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่าการทำ YouTube เนี่ยจริงๆอ่ะเตรียมสคริปต์ไว้อ่ะเป็นเรื่องที่ดีแต่ถึงเวลาจริงอ่ะเราปล่อยให้มันเป็นไปตามความรู้สึกของเราดีกว่าอาทิเช่นแบบเราใส่หัวข้อไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแต่เวลาถ่ายจริงเราก็พูดตามที่หัวข้อหนึ่ง สอง สาม สี่แต่เนื้อหาข้างในของแต่ละหัวข้อเนี่ยเราอาจจะบวกประสบการณ์ของเราเข้าไปบวก inner ความรู้สึกของเราเข้าไปเอ่อบวกความคิดเห็นของเราเข้าไปมันก็จะเป็นตัวตนของเราในช่องของเราโดยที่จะไม่ซ้ำกับคนอื่นเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราพูดตามสคริปต์เนื้อหาที่เราเขียนมาเป๊ะๆเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะไปซ้ำกับช่องคนอื่นได้แล้วมันจะไม่เป็นตัวตนของเรานะครับอย่างของผมเนี่ยผมก็จะเขียนหัวข้อเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ติดหัวข้อไว้แล้วถึงเวลาจะอัดคลิปก็อ่ะหยิบมาแล้วก็เอามาพูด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 อัดคลิปในคอมของผมเนาะประมาณนี้ทีนี้นะครับก็อุปกรณ์บ้างอุปกรณ์ที่ผมใช้หลักๆเลยหนึ่งกล้อง ไอโฟน เจ็ด <laughs> ตอนเริ่มนะครับ ไอโฟน เจ็ด แล้วก็คอมพิวเตอร์ก็ ซื้อ MacBook มาเพราะว่าตอนนั้นทำงานตัดต่อด้วยแบบก็กู้แม่นะครับตอนนี้ผ่อนหมดแล้ว <laughs> กู้แม่มาไม่มีดอกเบี้ยนะครับก็ก็เราก็ไม่มีตังค์เท่าไหร่แต่เราสามารถกู้ได้นะครับเครดิตดี <laughs> ก็กู้แม่แล้วครับซื้อ MacBook มาตอนนั้นซื้อมาปีสองพันยี่สิบอ่าสองพันยี่สิบตอนนี้ใช้มาร่วมๆสามปีเข้าปีที่สี่แล้วเดี๋ยวปีหน้าก็สี่ปีแล้วก็ถือว่าใช้ได้นานแล้วก็คุ้มค่านะครับ ประมาณนี้แล้วก็จริงๆอ่ะผมจะแนะนำว่าไม่ไม่แนะนำให้เริ่มต้นด้วยอุปกรณ์แพงๆนะครับเพราะว่าเรา ต้องทำให้มันมากพอนานพอนะครับถึงควรที่จะเริ่มต้นลงทุนเนาะเพราะว่าถ้าเริ่มต้นมาลงทุนเลยมันก็มีโอกาสเจ๊งสูงนะครับทีนี้การสร้างผู้ติดตามนะครับจริงๆอ่ะเคล็ดลับเลยนะที่ผมดูมาทุกๆช่องรวมถึงช่องของผมด้วยนะครับที่คุณมาดูผมเนี่ยผมจะบอกเลยเทคนิคที่ง่ายที่สุดแล้วก็เราก็สามารถทำได้เลยแต่ผมจะบอกว่า เราต้องใช้เวลานานหน่อยนะก็คือการสร้างผู้ติดตามนะก็คือทำคลิปลงช่องให้สม่ำเสมอแค่นี้เลยผู้ติดตามถ้าเราทำช่องลงเอ้ย <laughs> พูดผิดถ้าเราทำคลิปลงช่องอย่างสม่ำเสมอนะครับเอ่อถ้าเราทำคลิปลงช่องอย่างสม่ำเสมอเนี่ยมันก็จะทำให้รู้สึกว่าช่องของเราเนี่ยอ่ะเหมือนมีเนื้อหาลงมาเรื่อยๆผู้ติดตามก็บางทีคลิปแรกอาจจะไม่ถูกใจเขาแต่คลิปต่อๆไปก็เริ่มทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนใจมาดูช่องเราได้นะครับอย่างของผมผมลงคลิปแรกๆเนี่ยโอ้โหศูนย์วิวผมก็ไม่สนใจเพราะผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากผมก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนปัจจุบันก็เกือบจะสองร้อยคลิปแล้ว <laughs> ก็ทุกวันนี้ก็เริ่มคิดเนื้อหาไม่ออกแล้วครับว่าจะทำคลิปอะไรดีนะครับขนาดทำคลิปแค่ไม่กี่นาทีนะครับยังคิดไม่ออกเลยแล้วลองคิดดูสิครับช่องใหญ่ๆที่เขาแบบทำกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับโอ้โหทำกันได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับก็อันเนี้ยเคล็ดลับเลยทุกช่องนะครับลองไปดูช่องอื่นก็ได้ว่าเขาทำยังไงให้มีผู้ติดตามเยอะก็คือลงคลิปให้สม่ำเสมออย่างของผมปัจจุบันนะตารางของผมก็คือลงทุกวันจันทร์ตอนเที่ยงนะครับเพราะว่าจริงๆถามว่าทำไมทุกวันจันทร์เพราะว่าผมเป็นคนที่แบบชอบเริ่มต้นสัปดาห์ที่ดีแล้วถามว่าทำไมตอนตอนเที่ยงเพราะตอนเช้าตัดไม่ทัน <laughs> แค่นั้นเลยไม่มีปัญหาไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับก็ขอให้เราทำให้มันนานพอและมากพอนะครับสม่ำเสมอให้มากพอเดี๋ยวผู้ติดตามจะมาเองนะครับแล้วก็ส่วนสำคัญเลยก็คือพอเราเริ่มลงคลิปมากพอเนี่ยมันจะมี feedback จากคนดูอย่างของผมนะคิดดูนะผมอะไม่คิดเลยว่าจะมีคนมาคอมเมนต์ก็มีนะครับบางทีก็ทักมาหลังไมค์ก็เยอะแยะนะครับก็จริงๆอ่ะสิ่งที่เราควรที่จะเอามาปรับใช้ก็คือเวลาที่เขาคอมเมนต์อะไรมาอาทิเช่นมีคลิปอยากให้ทำแบบนี้อยากให้ทำคลิปแบบนี้อะไรเงี้ยเราก็เอาคอมเมนต์อะมาทำเป็นคอนเทนต์ต่อๆไปได้หรือถ้าต้องอ่าถ้าเขาต้องการที่จะอะไรสักอย่างก็เราก็สามารถขายของได้นะครับจริงๆก็มีคนทักมาหลังไมค์ว่าขาย template ไหมอะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่ค่อยอยากขายเท่าไหร่อยากขายเป็นแบบสินค้าอื่นมากกว่าเป็นเพราะว่า template นี่คือผมก็ยังไม่ได้แบบเก่งอะไรมากมายนะผมพูดตรงๆเลยผมไม่ได้เก่งเลยผมแบบยังรู้สึกว่ายังยังต้องพัฒนาอีกเยอะก็เลยไม่ค่อยอยากขายอะไรพวกนี้เท่าไหร่นะครับก็เลยยังไม่เริ่มขายนะครับก็สิ่งสำคัญเลยก็คือเราดู feedback นะครับจากคนที่มาดูดูข้อมูลหลังบ้านนะครับเอามาวิเคราะห์ว่าคลิปแบบนี้เราทำไปคนดูเยอะเราต้องทำคลิปแนวนี้เพิ่มเพิ่มไหมเพื่อให้ผู้ติดตามช่องเรามันเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้กลุ่ม target หลักเราอาจจะชอบคลิปพูดง่ายๆมันจะมีอยู่คลิปคลิปหนึ่งที่มันปังมากๆแล้วเราเนี่ยสามารถเอาข้อมูลตัวนี้มาวิเคราะห์ต่อเพื่อเพื่อรู้เลยว่าอ๋อกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่เป็นช่อง target หลักของช่องเราเราควรทำคลิปแนวนี้เพื่อขยายฐานให้มันเร็วและกว้างใหญ่ขึ้นนะครับทีนี้อ่ะก็หมดแล้วเนื้อหาที่ผมพูดไปเนาะทีนี้มามาแบ่งปันส่วนตัวผมบ้างนะจริงๆทำ YouTube เนี่ยในมุมมองผมนะส่วนตัวนะไม่เกี่ยวกับช่องใหญ่ๆนะในมุมมองผมอะถ้าคุณอยาก มีรายได้จาก YouTube ไม่ว่าจะเป็นรายได้หลักในอนาคตหรือรายได้เสริมณปัจจุบันผมแนะนำว่าให้ทำไปควบคู่กับงานประจำเพราะส่วนตัวผมผมมีงานประจำทำผมมีรายได้จากงานประจำส่วน YouTube ก็เป็นรายได้ในอนาคตที่ผมก็คาดหวังว่ามันจะมีนะครับซึ่งจะมากจะน้อยเนี่ยอันนี้ผมไม่ไม่มั่นใจแต่แต่สิ่งที่ผมสามารถเริ่มได้เพราะผมมีงานประจำทำผมไม่ได้กดดันว่าผมต้องมีรายได้จาก YouTube เท่านั้นผมสามารถทำได้โดยที่ผมเนี่ยมีอิสระทางความคิดไม่มีใครมากดดันไม่มีเงินมากดดันผมนะครับก็ผมก็เลยจะแนะนำว่าถ้าใครที่อยากเริ่มต้น YouTube นะครับเริ่มทำเนี่ยก็แนะนำว่าให้ทำงานประจำควบคู่ไปด้วยแต่ข้อเสียของมันก็คือว่าอย่าเรียกว่าข้อเสียเลยเป็นข้อจำกัดละกันข้อจำกัดของมันก็คือว่ามันทำให้เราเนี่ยเหนื่อยมากนะครับวันวันหนึ่งสมมติผมเลิกงานมาผมทำงานนะครับผมทำงานในโรงเรียนเนาะทำงานไปงานก็เจ็ดโมงเช้าเอ่อรวมทำ โอ ที ด้วยก็กลับประมาณทุ่มหนึ่งคิดดูดิครับผมเลิกงานก็ทุ่มหนึ่งแล้วกลับมาถึงที่พักก็ประมาณสองทุ่มอะรวมกินคงกินข้าวแล้ว สองสาม ทุ่มประมาณเนี้ยผมใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงในการอัดคลิปนะครับแล้วอีกวันหนึ่งผมก็ใช้เวลานั่งตัดหรือบางทีก็แอบไปตัดในที่ลับๆนะครับอันนี้บอกไม่ได้ <laughs> ประมาณนี้แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้แบบอัพคลิปลงแล้วก็ให้คลิปมันทำงานแทนเรานะครับมันก็เป็นเทคนิคของผมเนาะที่ผมใช้ด้วยตัวเองจริงๆแล้วก็อยากแนะนำกับคนที่มาดูช่องผมว่าอยากให้มีงานประจำทำแล้วเริ่มทำ YouTube ควบคู่ไปด้วยมันจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็ถ้าเราทำแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะเป็นรายได้ที่เพิ่มขึ้นสองเท่ามันสามารถทำให้เราร่ำรวยได้เร็วมากขึ้นนะครับแล้วก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะทำงานประจำต่อหรือเราจะทำแต่ YouTube นะครับก็ประมาณนี้เนาะก็หวังว่าพอดแคสต์ อี พี เนี้ยจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับอาจจะพูดวกไปวนมานิดนึงเพราะว่าอัดคลิปตอนเช้าเพิ่งตื่นนะครับประมาณนี้แต่ว่าเหตุผลที่อัดตอนเช้าเนี่ยเพราะว่าแบบอยากให้มันเป็นความรู้สึก fresh fresh นะครับอะไรประมาณนี้เพราะเพิ่งตื่นนอนเนาะก็หวังว่าคนที่ดู อี พี คลิปนี้เนี่ย อี พี ขออภัยพูดเลยหวังว่าคนที่จะได้หวังว่าคนที่ดูพอดแคสต์ อี พี เนี้ยจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเอาไว้ติดตามในตอนต่อๆไปคาดว่าน่าจะมีประมาณห้าตอนแหละเพราะว่าขี้เกียจแหละ <laughs> นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆที่ฟัง อี พี นี้ได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี ถัดไปสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ